สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ BM e46 กุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ ครับหลังจากทำดอกกุญแจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการถอดกล่องตัว EWS นะครับออกมาทำการลงทะเบียนกุญแจดอกใหม่นะครับ ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นจำนวนดอกกุญแจนะครับ แล้วก็จะได้เป็นตัวเม็ดชิปเม็ดสีดำเม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้จะทำให้รถสตาร์ทติดได้นะครับ เดี๋ยวทำการประกอบนะครับ เราทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นกุญแจรีโมทแบบใหม่นะครับ แต่ยังเป็นระบบเดิมแท้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ สวยกว่าเดิมนะครับ ผมเป็นแบบดีดพับก้านกุญแจนะครับ ทดสอบนะครับ ลงทะเบียนกุญแจ Immobilizer สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ เสียบกุญแจบิด on ครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ BM นะครับ 318i e46 นะครับ มีปัญหากุญแจหาย รีโมทกดได้ไม่ไกลนะครับ สามารถทำขึ้นใหม่ได้นะครับ 082 616 6655 นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ